สินชัย จะสังสรรค์คล้ายวันเกิดพ่อเมืองพะเยา นายอำเภอร่วมอวยพรสุขสันต์ ชื่นมื่น เมื่อคืนวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ร้านหางดงบุฟเฟ่หมูกระทะอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ นายสินชัยพัชรธนาพร ผู้อำนวยการฝ่ายข่าว MuanchonTV ที่ปรึกษาหนังสือพิมพ์ออนไลน์เสียงข่าว ภาพผู้สื่อข่าว อาวุโสเชียงใหม่นิว จัดเลี้ยงสังสรรค์ในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นปีที่ เจ็ดสิบหก ญาติสนิท มิตรสหายทุกวงการรวมถึงส่วนราชการร่วมงาน พร้อมอวยพรอย่างชื่นมื่นเจ้าภาพขอขอบคุณนายรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา นายจักรินทร์ ศิรินทรภูมินายอำเภอ ดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ นายธีรศักดิ์ธีรบดีอดีตนายอำเภอแม่วางพร้อมคุณนายนริศราธีรบดี อดีตนายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่วางพันตำรวจโทอมรเทพสุขันสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานตำรวจภูธรช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมเพื่อนวงการสื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ร่วมงาน ธนิสา รายงาน
ที่ได้เข้ามาตัวแล้วก็ในฐานะที่เราได้รู้จักกันมาเมินแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาตลอดนะใน ในส่วนที่ช่วยกันทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองมาตลอดนะครับก็ อย่างก็ขอขอบคุณไอ้สินชัยตัวนะครับที่ ได้ดูแลผมมาตั้งแต่สมัยตั้งแต่เป็นปลัดอำเภอมาจนถึงเป็นรองผู้ว่านะรองผู้ว่ามาเป็นรองผู้ว่าเชียงใหม่ แล้วก็ไปอยู่ ในส่วนกลางตามเรื่องแล้วก็มาเป็น ผู้ว่าพะเยาก็ ขอบคุณนะครับทางสื่อทุกท่านเลยนะครับเอาหลายคนที่ที่เจอ ก็มีความรู้สึกว่ากลับมาแล้วก็ได้มาเจอบรรยากาศเก่าๆในสมัยเมื่อซาวกว่าปีก่อนซาวห้าซาวหกปีก่อนละนะครับก็ได้มีมีความอบอุ่นนะฮะ ก็เนื่องในโอกาสที่เป็นวันเกิดนะครับของอ้ายสินชัยเนี่ยก็ขอให้ อ้าย สำคัญที่สุดนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขนะครับเมื่อมีความสุขสุขภาพก็จะแข็งแรงปราศจากความทุกข์ ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้อ้ายได้ตามความ มุ่งมั่นปรารถนาของอ้ายทุกประการนะครับแล้วก็ขอให้มี สุขภาพเนี่ยผมย้ำคำนี้นะหมู่เราเนี่ยถ้าถ้าสุขภาพแข็งแรงแล้วเนี่ยมันก็จะเดินเหินไปไหนก็ได้พบปะกันมีความสุขกันนะครับก็ขอให้มีความสุขอย่างนี้ตลอดไปครับ
อย่างทุกเตือนเนาะกินข้าวไปได้ครับ <laughs> ก็ ไม่ได้เตรียมตัวอย่างมานะครับก็ วันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญนะครับ ที่ ให้ติดมาเอา ครบรอบ อยู่ในขั้นที่สามเลยครับเมื่อกี้ จะขั้น วัยสูงวัย <laughs> สูงวัย ผมอยู่ในขั้นสูงวัยเริ่มเริ่มเข้าขั้นสูงวัย วัยชราแล้วก็วัย สูงวัยเราวัยชราวัยแก่ชรา ก็
นะครับก็แข็งแรงมาเราเป็นอายุเท่ากับคุณพ่อผมเลยครับคุณพ่อผมก็เสียไปเป็นแบบอย่างให้กับทางน้องๆในการรักษาสุขภาพนะครับ ผมก็ได้ร่วมงานกับ ทางคุณพี่สินชัยมาก็ประมาณ ยังไม่ถึงหนึ่งปีครับ ก็ได้ที่ คอยแนะนำคอยช่วยเหลือในการทำงานและก็ ในการมอบสิ่งดีๆให้ตลอดนะครับก็ขอเคารพนับถือเป็นเป็นลูกเป็นหลานเป็นเป็นพี่ชายอีกคนหนึ่งนะครับเหมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับมีอะไรให้ทางน้องทางกับผมได้รับใช้พี่สินชัยและก็พี่ๆทุกๆท่านผมพร้อมด้วยความตั้งใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่สินชัยและครอบครัว มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมีแต่ความ เจริญมีความสุขแล้วก็มีกัลยาณมิตรที่ดีตลอดไปขอด้วยความเคารพนับถือขอบคุณครับ
ดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงิน ดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาเกิน ทำสิ่งใดทุกรู้ร่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัยอ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งอีกสักรอบครับผม ให้โชค